โยมมาปฏิบัติอินทรีย์ต้องแข็งแรง ยืดตัวขึ้น แล้วก็หลับตาซะ เห็นไหมเบื้องต้น ทำอินทรีย์ให้แข็งแรง บุคลิกจะดี โยมดูพระดิ อาตมาไม่ได้พูดถึงว่าพระก็จะต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยที่นี่เรียกว่าทำให้ดู อินทรีย์ต้องนิ่งก่อนนะ โยมถ้าลองกายไม่นิ่งนะโยมจะเห็นจิตมันไหวได้ไงอ่ะ กายกับจิต เราจะรู้แต่ความรู้สึก เห็นไหม นั้นเราเดี๋ยวนี้โทรศัพท์อ่ะ มันเอาเวลาของเราไป เกือบหมดนะเนาะ นั้นโยมมาวัดเนี่ยโยมต้อง หลับตาซะ หลับตาก่อนปิด จักขุทวารทางตา ปิดทางตาเนี่ยอะไรมันจะเบาไปเยอะ และโยมเนี่ยที่นี่ของเรายึด ศีลสมาธิปัญญา แล้วโยมไม่หลับตาโยมไม่นิ่งอ่ะโยมจะรู้จักศีลได้ไงโยมจะรู้จักสมาธิได้ไง โยมจะใช้ปัญญาได้ไงมันใช้ไม่เป็นเพราะโยมไม่เห็นน่ะไม่เข้าใจ คือบางทีเราวิ่งตามเงาอ่ะ เพราะเราไม่หยุดไงเงามันจะหยุดหรือ นั้นต้องนิ่ง มาบอกว่าหลับตาซะ เนี่ยเป็น บางทีมันง่ายๆหรอกเนาะถามว่าหลับตาทำไม เตรียมตัวไง เตรียมตัว ให้รู้อ่ะ ยิ่งถ้าโยม รู้ปัจจุบันได้เท่าไหร่ โยม จะมีความสุขมากเท่านั้นแหละ เพราะแยก ความรู้กับความคิดให้ออกจากกันให้ได้ นั้นคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยก็บอกว่าเป็นศาสนาที่จำแนก จำแนกคือ แยกออกอะ แม้แต่ขันธ์ห้าเนี่ยยังแยกละเอียดเลยเนาะ เห็นไหมเนี่ยการมาที่วัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยให้มีสติ วันนี้เป็น ทั่วไปที่เขาภาวนาตอนบ่ายเมื่อวาน วันนี้ก็จะเป็นวันเทโวโรหณะ แต่ที่นี่ของเราภาวนาเช้า ภาวนาเสร็จแล้วก็บิณฑบาตลงมาเลยมันก็เลยเป็น วันเทโวโรหณะตั้งแต่เมื่อวาน เนี่ยคือ เขาบอกว่าพุทธองค์เสด็จจากดาวดึงส์แล้วก็มาบิณฑบาต ถ้าปรนนาบ่ายอ่ะพระจะไปบิณฑบาตได้ไงอ่ะเพราะมันเป็นข้อวัดของพระ เช้าจะต้องบิณฑบาต แต่โยม ลองนึกถึงความเป็นจริงดิพุทธองค์อยู่ดาวดึงส์รูปเดียวอ่ะ เวลา ที่จำพรรษาเนี่ยเขาเรียกว่า ปรนนาด้วยการ อธิษฐานเนี่ยตั้งใจอ่ะ คือตั้งใจจะออกพรรษาเนี่ยแป๊บเดียว ไม่ต้องรอเป็นวันหรอก นั้นพอได้อรุณเนี่ยพุทธองค์ก็ ลงแล้ว จากเทวโลก และเหมือนกับที่เนี่ยเรา ปวารณาเช้าอ่ะ ปวารณาที่พุทธองค์อยู่คนเดียว ก็เรียกว่าอธิษฐานปวารณานะดังนั้นพุทธองค์อยู่รูปเดียวอ่ะ ตอนนี้หลังมีพระ มาอยู่กันหลายหลายรูปแล้วก็ให้ภาวนาด้วยการเปล่งคำพูดออกมา ทิเตนวาสุเตนวาปริสังกายวา เห็นก็ดี ได้ยินก็ดี สงสัยก็ดี ในสิ่งที่ น่าตำหนิ ที่มันเป็นโทษให้ตักเตือนกัน นี่คือปรณาอย่างนี้ เปิดช่องทางเอาไว้ให้เพื่อนสหธรรมิกเวลาที่เรายังจะอยู่ต่อไปอ่ะ ให้ คอยตักเตือน บางทีพระใหม่อ่ะ หรือพระเก่าที่ หลงลืมสติ อาจผิดตามวินัยได้ ก็ให้ตักเตือนกันเห็นไหม เนี่ยคือพุทธศาสนาจะไม่ทิ้งกัน แล้วก็จะไม่โกรธ นะก็จะคอยบอกอันนี้เป็นแต่ ข้อวัดที่ บัญญัติเอาไว้ อันนี้เป็นข้อวัดที่ควรที่จะประพฤติปฏิบัติ เห็นไหมแม้แต่เนี่ยการนุ่งห่มการขบฉัน การเป็นอยู่อย่างเนี้ย นะการแสดงธรรม ก็จะมีเสขียวัตร ไม่เหมาะ เห็นไหมคือพระเนี่ยก็จะมีอาการเนาะเนี่ยอย่างเช่น เห็นไหมการนั่งเขาฝึกมานี่ ฝึกอินทรีย์ให้แข็งแรง มันก็จะมีก็เรียกว่าข้อวัดสำหรับพระ นั้นปรนนานี่ก็เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งสำหรับพระที่จะเป็นอยู่อะเนาะ อย่างมาก็พูดถึงว่าทำไมจึง วัดป่าวชิรบรรพตจึงบิณฑบาต ตั้งแต่หลักบาตรข้าวต้มหางตั้งแต่เมื่อวานวัน15 ค่ำ เพราะ ความเข้าใจไง พุทธองค์อยู่จำพรรษาที่ดาวดึงส์เนี่ย3 เดือนของมนุษย์อ่ะแต่เทียบเวลาของ ชั้นดาวดึงส์เนี่ย3 นาทีกว่าๆแค่นั้นเองเนาะ เพราะเวลาของ สวรรค์เนี่ย ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ย วันหนึ่งของมนุษย์เนี่ย วันหนึ่งของเขาอ่ะ วันหนึ่งของชั้นจาตุมเนี่ยเท่ากับมนุษย์50 ปีเนาะ วันหนึ่งอ่ะ แล้วบนชั้นในชั้นดาวดึงส์เนี่ย วันหนึ่งของเขาเนี่ยเท่ากับมนุษย์100 ปี ใน100 ปีเนี่ยโยม3 เดือนของมนุษย์เนี่ย เทียบของเขาเนี่ย3 นาทีกว่าๆเอง แต่มนุษย์เนี่ย3 เดือนไปแล้วเห็นไหมมันแป๊บเดียว ไม่มัน โอ้โหไม่ต้องมารอเป็นวันเลย นั่นไม่ต้องรอในชั่วขณะจิตเดียวกันนั่นเองพุทธองค์ก็เสด็จกลับมา อันที่จริงก็จะมีเรื่องเล่าตอนที่พุทธองค์จะจำพรรษาอยู่ที่ดาวดึงส์ พุทธองค์เป็นมนุษย์เนี่ยต้องลงมาบิณฑบาตทุกวัน เวลาที่มาบิณฑบาตเนี่ยก็พระสารีบุตรก็ไปอุปถากที่เมืองสังกัสสนคร เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะเมืองสังกัสสนครนะ แล้วก็ พระองค์ก็จะบอกว่าวันนี้แสดงธรรมโปรดพุทธมารดา ถึงตอนนี้ถึงตอนนี้ พระสารีบุตรก็เอาธรรมะตรงนี้แหละ มาสอนลูกศิษย์ แต่พระองค์แต่แสดงกับพุทธมารดาเนี่ยโดยพิสดาร พิสดารหมายถึงละเอียดอ่ะ พระสารีบุตรเอามาแสดงเนี่ยไม่ย่อแล้วก็ไม่พิสดาร คือ แสดงกลางๆอ่ะ นั่นคำสอนของที่พระสารีบุตรรับมาจากพุทธองค์แล้วมาต่อกับ ลูกศิษย์ จริงๆแล้ว เขาจะมีเรื่อง ว่าคณะลูกศิษย์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นค้างคาว ไปอยู่ในถ้ำแล้วก็ได้ฟังพระสวดอภิธรรม เกิดความเลื่อมใส ตายไปก็ไปเกิด เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ พอ หมดอายุจากเทวดาก็มาเกิดเป็นลูกชาวประมง500 คน ช่วงที่จะ พระองค์ตรัสรู้แล้วก็ เนี่ยมาเกิดเป็นลูกชาวประมง หลังจากที่ เผยแผ่ศาสนาแล้ว7 พรรษาพรรษาที่7พระองค์ก็ไปโปรด พุทธมารดา ทุกวันก็มาบิณฑบาต พระสารีบุตรก็ไปอุปถาก แล้วก็เอามาสอนลูกศิษย์ นะ คือ ตอนแรกพุทธองค์เนี่ยแสดงกับพุทธมารดาเนี่ยอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยแสดงโดยพิสดารเนาะ พระสารีบุตร นำคำสอนของพุทธองค์ มาแสดงให้ลูกศิษย์โดยย่อ พระอภิธรรมที่ปรากฏอยู่ตอนนี้มันเป็น ไม่ย่อแล้วก็ไม่พิสดาร นะ คือ จะละเอียดออกไปกับ ชาวประมง500นั่นฟังจากพระสารีบุตร จากพระสารีบุตรเนี่ยอย่างพระสารีบุตรจะแสดงโดยเป็นภาษาบาลีเนี่ยกุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา พวกลูกศิษย์เข้าใจหมดแล้ว นะไม่ต้องมาแยกว่ากุศลธรรมากุศลธรรมมีเท่าไหร่อกุศลธรรมมีเท่าไหร่ อัพยากตะธรรมมีเท่าไหร่ เนี่ยเหมือนกับที่โยมสวดตอนเย็นๆเนี่ยมันจะสวด กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาแหละแต่ไม่ได้แปลเป็นภาษาบาลีมันแปลมาเป็นภาษาไทยเลย เห็นไหมมันมาก็เอาตรงนี้แหละมาให้โยมสวดตอนเย็นๆนะ นี่คือเหตุความเป็นมาของ ที่พระองค์ไปแสดง ตามโปรดพุทธมารดาจนถึงกับ วันที่เขายึดกันถือว่าวันนี้เป็นวันเทโวโรหณะ พระองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์วันนี้ แต่วัดป่าวชิรบรรพตนี่เสด็จมาตั้งแต่เมื่อวาน เห็นไหมด้วยการยึดถือต่างกันอย่างนี้เอง นั้นไม่ผิดหรอกนะ เพราะถ้าเขาภาวนาตอนบ่ายอ่ะ เขาจะต้อง บิณฑบาตตอนเช้าต้องรอหน่อย แต่มาที่นี่พอได้อรุณอ่ะ นี่ภาวนา7 โมงก็ภาวนาแล้ว เสร็จก็8 โมงกว่าๆอามาก็ลงมาจากโบสถ์ก็บิณฑบาตมาเลย เมื่อวานยังจะตักบาตรข้าวต้มหางหนอ แต่ที่นี่เราก็มีกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีเนาะก่อนออกพรรษาเนี่ยก็จะห่อข้าวต้มเป็นกิจกรรมเล็กๆเดี๋ยวนี้ไม่เล็กๆแล้วเนาะ เนี่ยเห็นโยม ต้องไปซื้อ โน่นซื้อนี่เดี๋ยวนี้ต้องใช้จ่ายเป็น หลายหลายหมื่นแล้วเนาะ เนี่ย ก็โยมนี่แหละที่เริ่มต้นมาแรกๆนี่แหละว่าจะ ห่อข้าวต้มหางใส่บาตรบ้างแจกบ้าง เดี๋ยวนี้ก็เลย มันหลายปีก็ว่ามันก็พัฒนาเจริญรุ่งเรืองนะเฉพาะค่าฉลองเมื่อวานก็บอกว่าเกือบหมื่นแล้วมั้ง เห็นโยมก็บอกเขาเป็นเจ้าภาพเองนะ อามาก็รับรู้เท่านั้นเองเนาะโยมทำอะไรแล้วสบายเนี่ยทำไปเถอะ ทำแล้วได้บุญ แต่ทำแล้วอย่าให้มันอึดอัด เราเป็นชาวพุทธแล้วนะ เราจะต้องเข้าใจ ศีลสมาธิปัญญา แต่ก่อนที่จะเข้าใจศีลสมาธิปัญญาโยมต้องนิ่งก่อนเนาะอามาจะบอกโยมต้องหลับตาซะ ปิด จักขุทวารก่อนให้นิ่งก่อน เนี่ยโยมไม่เคยมาเนี่ย โยม พอปิดตาแล้วเนี่ย โยมก็ไม่ต้องดูโทรศัพท์แล้ว โยมก็เปิดโสตทวารดิ ฟังอ่านมาพูดอ่ะ ประโยคสองประโยคอ่ะ แล้วโยมมาไปพิจารณา เพราะที่เนี่ยเราทำให้ดูเนี่ยเราไม่ได้เอาวัตถุ ที่นี่ไม่มีวัตถุมงคลเนาะ ไม่มีปลุกเสกไม่มีอะไรทั้งหมดแหละ ไม่มี พระ สร้างพระนู่นสร้างพระนี่ คือ เขาบอกว่าสร้างไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิต อันมาก็มองว่ามันเป็นเหตุให้งมงายได้นะสำหรับคนที่ ยังยึดถือวัตถุอยู่อ่ะ นั้นที่นี่จึงไม่มีวัตถุ แต่มีคำสอนโดยตรง มาจากปฐมเทศนาเนี่ย นะ อามาก็เอาตรงนั้นเนี่ย เอามาให้โยมใช้ในปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ถ้าโยมรักษาศีลเป็น ทำสมาธิเป็นใช้ปัญญาเป็นเนี่ยโยมจะได้อานิสงส์ของศีลเนาะ ศีลนำมาซึ่งความสุข ศีลนำมาซึ่งโภคสมบัติ ศีลนำมาซึ่งความสงบร่มเย็น เห็นไหมล่ะ แค่รักษาศีลเป็นเท่านั้นเนาะ ทำไมจึงให้ผลเป็นความสุข เพราะมันกำจัดกิเลสอย่างหยาบได้ไง นะ กิเลสอย่างหยาบ เนี่ยอ่านมาก็ถามทุกวันนะให้โยมรู้จักกิเลสอย่างหยาบ โยมจะได้ รักษาศีลเป็นเนาะ ไม่ต้องไปถามคนอื่นเขา รักษาศีลได้แล้วอย่าง เราจะมันเป็นปัจจตังเนาะ มันจะรู้ได้เฉพาะตนเราควบคุมอารมณ์ได้ไหม เราห้ามกิเลสอย่างหยาบได้ไหม เนี่ยที่ให้โยมท่องการเดินทางสู่ความสุขอ่ะ กิเลสอย่างหยาบคือความโลภโกรธหลงที่ออกมาทางคำพูดทางการกระทำอ่ะ โยมไม่โกรธให้คนอื่นเห็นน่ะ เห็นไหมในปัญหาข้อที่6ข้อที่4มาจะถามว่า รักษาศีลต้องทำไง โยมก็จะตอบว่า รักษาศีลต้องสำรวมกายวาจา ก็จะถามอีกข้อหนึ่งข้อ6สำรวมกายวาจาต้องทำอย่างไร เนี่ยต้องตั้งใจอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธเห็นไหมล่ะ ถ้าโยมทำอย่างนี้โยมรักษาศีลเป็นแล้วเนี่ยโยมไม่ต้องไปถามใครหรอกว่าโยมรักษาศีล ได้หรือไม่ได้ เห็นไหม มันเป็นปัจจตังอ่ะโยมห้ามความโกรธได้ไหม อย่างหยาบอ่ะ อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธอ่ะ นี่คือ โยมนิ่งอ่ะ ใครจะรู้ว่าเราโกรธ ตาก็อยู่เฉยหูก็อยู่เฉยหน้าไม่แดงอ่ะเห็นไหม หน้าแดงเสียง เปลี่ยนเนี่ยแสดงว่า แต่โยม ประกอบด้วยความโกรธหรือเปล่า บางที โยม ก็บอกว่าโลกนี้คือละครนะ ละครนี้มันแสดงเอาเนาะ โยมดูละครเนี่ย โอ้ยไปตัวอิจฉาอย่างเนี้ยก็จะโกรธรุนแรงแต่เขาต้องแสดงขึ้นมาเนาะ บางทีต้องสร้างขึ้นมาเรียกว่าสร้างภาพให้ มันดูตามความเป็นจริง เพราะเขาจะหาเงินน่ะ เป็นอาชีพของเขาอ่ะเขาจะต้องแสดง การแสดงกับความเป็นจริงไม่เหมือนกันเนาะ คือ แม้บางทีธรรมะเนี่ยมันละเอียดเนาะเราจะต้องแยกให้ออก บางทีเรา มองโดยเจาะจงอ่ะ กับมองโดยครอบคลุมเนี่ยมันเรื่องมันต่างกันเนาะ นั่นเนี่ยต้องอาศัยความนิ่งนะต้องใช้ปัญญาปัญญามันจะเกิดต้องมีความนิ่งก่อน ความนิ่งจะเกิดขึ้นได้โยมต้องหลับตาก่อนนั่นเอง เนี่ยคือ ในวิถีชีวิตประจำวันนะโยมไม่เคยฝึกโยมมาที่วัดป่าวชิรบรรพตเราจะมี วิธีการเนาะให้โยมท่องกันเดินทางสู่ความสุข แล้วก็จะมีวิธีการประพฤติปฏิบัติ เราจะเอาอริยบททั้งสี่เข้ามาให้โยมมีสติ ยืนเดินนั่งนอนต้องมีสมาธิ ยืนเดินนั่งนอนโยมต้องมีศีล ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยโยมต้องประกอบด้วยปัญญาด้วย เห็นไหม งั้นโยมต้องใช้ให้เป็นน่ะ ถ้าลองใช้ไม่เป็นโยมก็เนี่ยแหละก็เรียกว่า มันมีอยู่ข้อหนึ่งเรียกว่าศีลพัตตปรมาส นะ คือรักษาศีลเพื่อจะข่มคนอื่นเขาติ ทำไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้จะอวดคนอื่นเขาเองทำอะไรเพื่อจะอวดคนอื่นเขาเอง เนี่ยก็เรียกว่าพวกอวดอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งมีหลายๆการอวดนะอวดร่ำอวดรวยอวด เห็นไหมมันจะมีอะไรหลายๆอวด นั้นการอวดไม่ดีเลย เรียกว่าศีลพัตตปรมาสเนาะ มันไม่ได้ออกมาตามความเป็นจริงนี่ นั้นอย่างที่นี่เราจะให้เข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงความเป็นจริงเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้เนาะ หมดเวลาแล้ววันนี้เดี๋ยวโยมไหว้พระการ